เป็นขนมทานเล่นอยู่บ้าน เวลาหิวขนมกรอบๆแกรบๆกินได้อร่อย กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ติ๋มด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้ติดตามก็ติดตามติ๋มด้วยนะคะ ติ๋มจะ พยายามทำคลิปใหม่ๆคลิปดีๆมาให้เรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนนะคะครัวคุณติ๋มมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ติ๋มมีข้าวแรง ข้าวแรงคืนถั่วลันเตานะคะ ติ๋มจะมาตัดแล้วก็เอาตากแดดนะคะทำเป็นข้าวเกรียบนะคะ มาดูนะคะว่าติ๋มจะทำยังไงนะคะ เนี่ยค่ะ ติ๋มจะเอาตากตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ติ๋มตัดนะคะ ติ๋มจะเอาตัดแล้วก็ตากแดดให้มันแห้งแล้วก็ไปทอดเป็นข้าวเกรียบนะคะ อร่อยนะคะ เนี่ยค่ะตักได้เลย มันจะเละๆหน่อย จิบมีดหน่อยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย เนี่ยค่ะ เตรียมจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ใจเย็นๆนะคะ พอดีมันนิ่มมากเลย ตากแดดให้มันแห้งแล้วจะมาทอดนะคะ อร่อยนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ เหมือนขนมกินเล่นนะคะ มันนิ่มมาก เนี่ยค่ะ ติ๋มจะตักไปเรื่อยๆนะคะ ตัดบางๆนะคะ มันนิ่มมากนะคะบางทีก็จะเละมากนะคะ ที่มันเละแล้วก็เอาออกนะคะ โอ้ นิ่มมากเลยนะคะจะยากหน่อยนะคะ ใจต้องเย็นที่สุดนะคะ ติ๋มจะทำไปเรื่อยๆนะคะ ติ๋มทำได้เยอะนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ มันอาจจะไม่เท่ากันมากนะคะไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ามันนิ่มมากมันจะเละมากอะไรมากนะคะ เดี๋ยวมันแห้งเดี๋ยว มาดูกันอีกทีนะว่ามันเป็นยังไงนะคะ เวลาติ๋มไปทานนะอร่อยนะ ข้าวเกรียบข้าวแรงปืนถั่วลันเตานี่อร่อยมาก มันก็คล้ายๆเหมือนที่เรา ทานขนมกินเล่นแต่มันก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ มันนิ่มมากเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนแห้งอีกทีนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปทอดกันนะมันแห้งแล้วก็ ข้าวเกรียบที่เราตากตอนเช้าแห้งแล้วนะคะเพื่อนๆ ข้าวเกรียบถั่วลันเตาเราแห้งแล้วเราไปทอดกันเถอะค่ะ ติ๋มจะมาทอดดูนะคะ มันจะออกสีเหลืองแบบนี้เวลามันแห้ง ใส่ลงไปเลยค่ะ ฟองไม่เอ่ยโอ้ ฟองอยู่หน่อย น่ากินอยู่ ขนมกินเล่น ไล่ไล่ โอ้ เออ น่ากินอ่ะ เป็นสีเหลืองทอง มันต้องทอดนานหน่อยนะคะ น้ำมันมันร้อน โอ้ เนี่ยค่ะน่ากินมากเลย เราลองชิมดูนะคะว่ากรอบแค่ไหนนะคะ มาลองชิมข้าวเกรียบข้าวแลงคืนเราดูนะคะ กรอบแค่ไหนดูดิดูมันพอง อย่างกับลูกโป่งนะ อืม อร่อยนะคะ หอมถั่วลันเตามากเลยนะคะ มันเป็นขนมกินเล่นแต่มันมีประโยชน์ จากโถนะคะ อืม กรอบอร่อยมาก เป็นสีทองทอง อืม กรอบมากเลยอ่ะ ดูดิมันพอง พองหยดดึม อืมอร่อย อร่อยมาก อืม อร่อยจริงนะคะเพื่อนๆยิ้มต้องทำเยอะๆเอาตากอีกแล้วล่ะมันอร่อยมาก เป็นขนมทานเล่นอยู่บ้าน เวลาหิวขนมกรอบๆแกรบๆกินได้อร่อย กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ติ๋มด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้ติดตามก็ติดตามติ๋มด้วยนะคะ ติ๋ม พยายามทำคลิปใหม่ๆคลิปดีๆมาให้เรื่อยๆนะคะ ห้องเสียงนี่เสียงกรอบมาก กรอบมากๆ อืม จิ้มไปแล้วนะคะบาย